ยามเย็นครับ ออกไปหนึ่งคันแล้ว เหลือคันที่สองแล้วครับ ขั้นต่ำออกสองคัน 10 ล้อต่อวันครับ เป้าหมายของ changhaiพาราวู้ดครับ ลากจากโน่น โน่นครับ ริมสุดโน่น เตียนริม เไรๆ ครับ เห็นไรๆ ครับ ลากมา ลากจากไกล มาใกล้ครับ รอมาหยุดพักอยู่ น้องเบนกำลังเคลียร์ไม้อยู่ครับ เก็บปลายเก็บไม้ฟืนครับ รอข้าวครับ ช้างเขาได้พักในตัวครับ แล้วก็ปลด แล้วก็ไปกินหญ้าครับ เสร็จภารกิจสำหรับวันนี้ครับ ก็ไม้เคลียร์วันต่อวันครับ เคลียร์วันต่อวัน ฝนตก แดดออก ก็ต้องออกครับ ไม้ฟืนได้อีกแล้วครับ หนึ่งคันรถครับ ฝนมาอีกแล้วครับ พรำๆ ครับ ปรอยๆ ครับ เดินตามเส้นทางเป้าหมายที่วางไว้ของเราเองครับ แต่ละวันครับ ก่อนจะเริ่มงาน ต้องวางแผน ต้องเรียกประชุมกันครับ ว่าวันนี้ขอนส่วนมุมไหนนะครับ ออกไม้ไหนครับ หรือว่าพรุ่งนี้จะออกไม้ฟืนนะครับ ก็วางแผนกันแต่ละวันครับ งานดูเหมือนไม่มีระบบ ไม่มีระเบียบครับ แต่ว่าการทำงานมันเป็นงาน ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วครับ เนี่ยครับ จากที่เมื่อเช้าที่ผมบอกว่าถ้าภูเขาหลังบ้านของบ้านถ้ำทองหลาง ถ้ามุมจอมเขาสูงนั้น ถ้ามีหมอกเมฆมาบังตอนเช้านะครับ จะมีฝนลงมาครับ มันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบร่ำโบราณครับ แล้วก็มันเป็นความจริงเสีย 80-90% ด้วยครับ เนี่ยฝนมาอีกแล้วครับ นะครับ เมื่อก่อนนาฬิกาอะไรก็ไม่ค่อยมีครับ ก็จะดูว่าเครื่องบินบินมาเวลานี้ อยู่บนไร อยู่ในนา ก็บอกว่า 5 โมงแล้วครับ 5 โมง เครื่องบินบินมารอบนี้ ผ่านมารอบนี้ 5 โมง ก็ต้องจับเวลากัน สังเกตเอาครับ ตะวันตกดินฝั่งไหนอยู่ประมาณไหนครับ เวลาขนาดไหนครับ ก็วันนี้ก็ลากกันสามตัวครับ พังแตงไทย พังแตงไทย 4 โมงก็ให้ปลดแล้วครับ ให้เลิกงานแล้วครับ เพราะว่าต้องไปลำเดินไปไกลครับ แล้วก็ต้องไป ลุงเล็กต้องไปดูแล กับป้าเน็ตต้องไปดูแลสามเชือกครับ พังอันนา แล้วก็พังใบเงินนะครับ ต้องพาแช่น้ำ พากินน้ำ พาเล่นน้ำ แล้วก็ถึงจะผูก พาขึ้นลำครับ พลายมาริโอครับ กินกิ่งยาง กิ่งยางแห้งนะครับ กิ่งยางเถาหัวแม่โป่งครับ ก็หักมากิน มันกรอบครับ กิ่งไม้ มาโตมา มาโตมา พลายมาริโอ เรียกสั้นๆ ว่าโต้ครับ โตโต้ ชื่อในตัวรูปพรรณก็คือ ผู้ยอดชายครับ ผู้ยอดชายสมชื่อเลยครับ เป็นพ่อพันธุ์ฉายาขุนแผนแดนสะตอ ขุนแผนแดนใต้ครับ ไป ขวามือเอ็ม ขวามือเอ็ม โตมา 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 ขวามือเอ็ม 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 ขวามา โอ้ย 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 เจอ โอ้ย เจอ โอ้ย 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 มาเซิร์ชมา เซิร์ชมา เซิร์ชมาเอ็ม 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 มาเอ็ม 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 โอ้ย ไปต่อ โอ้ย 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 ต่อ โอ้ย ต่อ โอ้ย โนเซิร์ชมาเร็วไป โอ้ย ต่อ โอ้ย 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 ยิงไป วิ่งไป อ๋อ อ๋อ หวังแบน อ๋อ อ๋อ ขวา โอ้ย เซิร์ชมา เซิร์ชมา เซิร์ชมาเอ็ม มาเอ็ม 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 เมื่อมาเอ็ม มาเอ็ม มาเอ็ม กินแต่กินหญ้าแน่แล้ว ไปเก็บแก้ก็เดี๋ยวไปลำแล้วเด้ ได้กินหญ้าแล้ว เมื่อมาเอ็ม มาเอ็ม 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 ซ้ายมาเอ็ม มาเอ็ม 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 ซ้ายเมื่อมาเอ็ม ซ้ายมาเอ็ม โอ้ย เมื่อมาเอ็ม เมื่อมาเอ็ม มาเอ็ม ซ้ายเมื่อมาเอ็ม ขวามาเอ็ม มาขวา มาขวา มาเอ็ม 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 มา โอ้ย เอ็มมือ เอ็ม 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 มา โอ้ย สองพลายนำทัพช้างให้พาราวู้ดครับ พลายมาริโอ พลายประเสริฐ ฝนตกพรำๆ ครับ โคลนก็ โอ้โหครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มา เมื่อ มา มาเอ็ม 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 มาเร็ว มาเร็ว ไป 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 ซ้ายมาเลย ซ้ายมา ซ้าย ซ้าย ซ้ายเมื่อ ซ้ายมา ซ้ายมา อุ้ย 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 ขวาไป ขวา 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 ขวาไป ขวา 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 ไป ขวา อีตา ขวา ขวา ขวาไป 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 ขวา ขวา โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย ไป ปล่อยกินหญ้ากันแล้ว ขวาไป ขวา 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 นี่ขวา นี่ เอ้า ขวา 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 ไป ขวา โอ้ย ไอ้กูเหยียบเถือไปแล้วว่าผ้ามันจากนี่เอ้ย ไป ขวา ขวานี่ ขวา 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 ไป ขวา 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 เมื่อเอ็ม ขวามา ขวา ขวามา เมื่อ เมื่อ ขวาไป โอ้ย โอ้ย แหละยางกันเบน โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย ได้นะ เฮ้ยแกกันนะแม่นกันนั้น เอา ก็แกหรอเจ้า แกไหวเนี่ย แกแต่ไอ้คนเต้า มองเจ้าสายเมื่อมาปลดมาปลดมาสายมาสายมาปลด สายเมื่อ สายสายว่าป้ายสายป้ายป้ายสายนั่นคือสายมึงนั่นหมากว่าแล้วป้ายสาย สาย อย่าหันหาไปหาเพื่อนนะมานี่มา สายเมื่อ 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 สายเมื่อโอ้ย ไอ้หมาอุ้ยไอ้หมาอุ้ยไอ้มุ้ยอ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 ุ้ยไปอุ้ย ไปเมื่อว่าเมื่อ เมื่อว่าเมื่อว่าเมื่อว่าเมื่อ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  เมื่อเถือต่างเพ ไปลูกไปปลดเราไป โอ้ย ไปซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายโอ้ยอะไรกันมันลื่นนะว่าป้าจางเอ้ย เถือเออ เมื่อ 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 ไปซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายไปซ้าย ซ้ายไปซ้ายปลดอยู่ไหน ปลดอยู่ไหนโอ้ยปลดตรงไหน โอ้ย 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 โอ้ย
สอง
โอเคครับ ฝนตกแล้วครับ สวัสดีครับ มารับจ้างก่อนครับ